นิทานก่อนนอนเรื่องแพะกับหนังสุนัขป่า ในฟาร์มแห่งหนึ่งเลี้ยงแพะเป็นจำนวนมาก อยู่มาวันหนึ่งมีแพะอยู่ตัวหนึ่ง ไปเจอหนังของสุนัขป่าด้วยความบังเอิญ มันจึงเอามาคลุมตัวเอาไว้แล้วเดินไปหาฝูงเพื่อนแพะ เมื่อฝูงแพะเห็นสุนัขป่าเข้ามาในฝูง ก็ตกใจวิ่งหนีกระจัดกระจายอย่างไม่คิดชีวิต สร้างความสนุกสนานให้กับแพะตัวนี้มาก ต่อจากนั้นมันก็ใส่เสื้อคลุมหนังสุนัขป่าไปหาสัตว์อื่นๆอีก ก็ได้สร้างความหวาดกลัวให้กับสัตว์เหล่านั้น และก็ยิ่งเพิ่มความสนุกสนานให้กับแพะตัวนี้เป็นอย่างมาก ต่อมาเมื่อเจ้าของฟาร์มรู้ข่าวว่า มีสุนัขป่าหลงเข้ามาในฟาร์มเจ้าของฟาร์มก็ได้ไปดักจับสุนัขป่า แต่เจ้าสุนัขป่าตัวปลอมก็ได้หลุดพ้นไป ทำให้เจ้าแพะตัวนั้นต้องออกจากฟาร์มแห่งนี้ไป จึงเดินทางเข้าไปในป่าด้วยความหิวจึงหยุดพักกินหญ้าอยู่ตรงริมลำธาร อีกไม่นานก็ได้ยินเสียงเห่าหอน ของสุนัขป่าที่อยู่ใกล้ๆแห่งนี้ แพะในคราบสุนัขป่าตัวปลอมรู้สึกหวาดกลัวมากๆ จึงฝืนทำตัวเข้มแข็ง เมื่อฝูงสุนัขป่าเห็นสุนัขป่าตัวปลอม จึงรู้ทันทีว่าไม่ใช่สุนัขป่า มันจึงดึงหนังสุนัขป่าออกจากตัวของแพะตัวนั้น ทำให้เห็นเจ้าแพะที่กำลังหวาดกลัวยืนตัวสั่น เมื่อฝูงสุนัขป่าเห็นดังนั้นจึงเข้าขย้ำกัดกินแพะเป็นอาหารทันที
Goat and the Wolf Bedtime Story. In one farm there are many goats. One day there was a goat accidentally came across a wolf's skin. So he covered himself and went to see a herd of goat friends. When the goat saw the wolves entering the herd, he was shocked and ran away and scattered without thinking for his life. Made a lot of fun for this goat. After that, it put on a wild dog skin coat and went to another animal. Has created fear for those animals, and it adds a lot of fun to this goat. Later, when the farm owner heard the news that a wild dog strays into the farm, the owner of the farm went to trap wild dogs. But the fake wolf escaped, causing that goat to leave this farm, therefore traveled into the forest hungry. He stopped to eat grass by the stream. Soon a howl was heard of wild dogs nearby. Goat in fake wild dog guise. I felt so scared that I forced myself to be strong. When a pack of wolves sees a fake wolves, immediately knew that it was not a wild dog, so he pulled the wolf's skin from the goat's body. The frightened goat stood trembling. When the wild dogs saw this, so he immediately mauled and ate the goat as food.